สวัสดีครับผมพบกับทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับวิดีโอพระเครื่องนะครับคลิปสั้นๆนะครับผม วันนี้นำเสนอเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะครับเป็นเหรียญ นะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับผมพศก็สองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับผม นี่ครับเรียมพลาสติกพร้อมใช้นะครับผม ด้านหน้าก็เอาไปจุ่มผงรักนะครับดำๆนี่คือผงผงรักนะครับผม ก็เอาไปจุ่มผงรักนะด้านหลังก็ นะครับมีคราบนิดหน่อยนะครับผ่านการใช้งานนะครับแต่รายละเอียดส่วนอื่นๆยังอยู่ครบนะครับผม ก็เหรียญรุ่นนี้ นะครับเป็น พิธีใหญ่อย่างเช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะครับมีทั้งพระสงฆ์นะครับแล้วก็มีพราหมณ์มาด้วยนะครับผม ก็ มีพระสงฆ์เราเกจิเนี่ยเกณฑ์มาทั้งหมด นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดรูปนะครับตามชื่อเหรียญอนุสรณ์เลยแล้วก็ประธานที่จุดเทียนชัยนะครับก็จะเป็น สมเด็จ พระญาณสังวรนะครับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับผม ก็เหรียญรุ่นนี้ ค่อนข้างเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับผมเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็แคล้วคลาดนะครับใน ทุกๆด้านนะครับที่ อธิษฐานนะครับที่อธิษฐานจิตขอ องค์สมเด็จโตแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ก็พร้อมใช้นะครับสถานะนะครับ น้องท่านหนึ่งนะครับน้องท่านหนึ่งตอนนั้นโพสโพสขายในไลน์นะครับน้อยไปนิดนะครับสำหรับน้อง นะครับโซนใช้คำว่าโซนอีสานแล้วกันนะครับ ขอจับเหรียญละสี่ร้อยบาทนั้นน้อยไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวขอ ขยับเขยื้อนขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนชอบก็ ลองใส่ราคามาดูครับผมนะครับพระแท้นะครับพระแท้พิธีดี นะครับพิธีดีจริงๆนะครับผม ก็ไปถึงก็ขึ้นคอบูชาได้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทแล้วก็ น้อยไปนิดนะครับผมน้องเนาะไม่ว่ากันไม่ได้ออกชื่อนะครับไม่ได้ออกชื่อแต่ว่าบอกว่าเป็นส่วนทางอีสานแล้วกันนะครับ น้องก็พยายามจะ จีบมาอยู่ตลอดนะครับผมก็เลยบอกเออ ถ้าให้ราคาที่มันขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า สี่ร้อยบาทมัน มันค่อนข้าง น้อยนะครับพูดกันตรงๆนะคือน้อยน้อยไปนะครับผมไม่ได้หวังรวยนะแต่ผมบอกว่าพิธีขนาดนี้นะครับเหรียญประมาณนี้นะครับก็ ก็ถ้าเก็บสตางค์อีกนิดนึงนะครับก็จะได้พระแท้ๆนะครับเลี่ยมพลาสติกอย่างดีไปบูชา นะครับผม นะคะ โอเคเดี๋ยวให้ชมพอประมาณใครอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามอันนี้คือ ไอ ดี ของผมเอง นะครับหรืออยากจะชิมลางฟังเสียงทอมเมืองกาญจน์ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรนี้ได้เหมือนกันนะครับผมติดต่อมาได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะผมว่าง ผมว่างผมมีเวลานะครับถ้าผมไม่ว่างเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับผม สวยนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญ สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับมีทั้งพระสงฆ์มีทั้งพราหมณ์นะครับในพิธีนี้ที่มาร่วมทำพิธีนะครับเหรียญนี้ดีนะครับการันตีเลยว่าดีมาก นะครับผม ท่านใดอยากเล่นพระนะครับในราคาที่ ไม่สูงมากไม่แพงนะครับ เก็บพระใหม่ไม่ทันนะครับหรือชอบพระเก่าชอบพิธีดีแนะนำเลยครับเหรียญนี้ นะครับเหรียญอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ทอมเมืองกาญจน์จากไปด้วยเหรียญนี้แล้วกันนะครับชอบยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ